เบยดูดิ
นี่หันแน่
พี่ยกเหลืออยู่อ่ะ
เอ็งเอ็งจับดิ
อ๋อนะ
เอาดิเอาดิเอาดิมันจิกอ่ะ
หวงที่นอนเหรอ โอ๊ย มันไม่เห็นน่ะ
อะไรอะลูกไม่ได้เขาถ่าย
หัน
อืม
เออดิจับที่นอนหน่อยนะ เล่นเมาส์ดีกว่าเอ้ย
อืม
ขอเล่นหน่อยก็ไม่ได้นะ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ไม่ให้ที่นอน มันห่วงที่นอน
เล่นเมาส์ก็ได้ เล่นเมาส์นะ เมาส์ไม่ค่อยห่วงเลย
จับที่นอนหน่อยดิ
เล่นเมาส์
คุณดายังยูทูบแล้วก็เขียนอะไรนกห่วงที่นอน
ที่นอนมันนะนะ
สู้เหรอ
มันห่วงที่นอนมันได้ไงวะ
มันก็ที่นอนมันอะ
หาพ่อมาลูกมาฮอน มาเร็วๆมามา ลองลองมาจับมาจับที่นอนมันดินะ
มาคนละ
ไอ้นก